ສະบายดีทุกคน ມື້ນີ້ກໍມາຢູ່ກັບຊ່ອງน้องรจนา ล้องชานอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มาเจอกันอยู่ที่เวียงจันทน์แล้วนะทุกคน ตอนนี้น้องรถก็กลับมาแต่ล่องซานแล้ว มาถึงเมื่อวานตอนเช้านี้นะคะทุกคน ก็คือไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะ มาถึงก็ประมาณ 7 โมงเช้านะคะ เพราะว่าออกมาแຕ່ล่องซานประมาณ 5 โมงเนาะ ຕື່ນກຽມເຄື່ອງກໍ 4 โมง เพราะว่าออกมาแต่เช้าเนาะ เพราะว่าຊ່ວງນີ້ເຂົາເຈົ້າກວດອັນໂຄວິດຫັ້ນນະ ກວດແບບພວກຕຳຫຼວດກວດອັນໃດກໍຕ່າງໆຫັ້ນແຫຼະເນາະ. ນ້ອງລົດກໍເລີຍວ່າມາແຕ່ເຊົ້າໆແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ ກໍເລີຍວ່າมาถึงเวียงจันทน์ก็ประมาณ 7 โมง 7 โมงกว่านิดนึงนะคะ เพราะว่าน้องรถออกมาแต่เช้าๆ ถึงเมื่อวานนี้ตอนเช้านะคะ ก็คือวันนี้ก็มาอัดคลิปนะคะ ว่าน้องรถเกียมของอะไรบ้างมาแต่ล่องซาน ว่าเอามากินอยู่ที่เวียงจันทน์นะคะ ก็จะมาถ่ายให้พี่ๆ ดูนะคะ ก็มาถึงก็เรือนก็ไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ มันก็เหมือนเดิมนะคะทุกคน หลังจากที่เราไปล่องซานก็เกือบ 2 เดือนนะคะทุกคน ก็คือน้องรถไปครั้งแรกก็ประมาณเดือนหนึ่งแล้วนะคะ ก็กลับมาพร้อมพี่สาวคลอดลูก ก็กลับมาที่เวียงจันทน์ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่ง แล้วก็น้องรถก็กลับไปที่ล่องซานอีกทีนะคะ ก็เกือบจะ 2 เดือนแล้วนะ รวมๆ ก็วันนี้ก็กลับมาอยู่ที่เวียงจันทน์ก็จะประมาณนานอยู่นะ เพราะว่าต้องมาเขียนวิจัยต่อ เพราะว่าที่อาจารย์เขากำหนดส่งประมาณวันที่ 10 กว่า วันที่ 17 18 นี่นะคะ เดือน 7 นี้ คุณอาจารย์ก็ให้ส่งวิจัยแล้ว ก็คือมาสืบต่อการเขียนบทหรือว่าวิจัยให้มันสำเร็จแล้วค่อยกลับไปล่องซานอีกครั้งนะคะ น่าจะนานอยู่นะ ถ้าไปก็จะประมาณวันเสาร์หรือว่าวันอาทิตย์ก็ไปวันหนึ่งสองวันนะคะ ถ้าจะไป ถ้าไปนานๆ แบบนี้ก็คงยังอีกนานนะคะทุกคน ยังไงก็มาเจอกันอยู่ที่เวียงจันทน์แล้วนะคะทุกคน ก็ติดตามน้องรถอยู่ที่ช่องน้องรจนา ล้องซาน ก็ช่วงนี้ก็จะเจอที่อยู่ที่เวียงจันทน์นะคะ ก็ยังอีกนานนะจะได้กลับล่องซานนะคะทุกคน เดี๋ยวน้องรถจะพาทุกคนไปดูว่าน้องรถเอาอะไรมากินบ้างนะคะ ตอนนี้ก็เครื่องก็ยังฮกอยู่นะ ยังไม่ได้เม้ຽนนะคะ เพราะว่ายังเหนื่อยต่อการทำงานจากล่องซานมาอยู่ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูสิ่งแรกที่น้องรถเอามาก่อนนะ นั่นก็คือมะพร้าวนั่นเองค่ะ น้องรถก็เอามาประมาณ 7 หน่วยนะคะ นี่ตอนนี้ก็เหลือแค่ห้าหน่วย เพราะว่าแบ่งไปให้หลานสองหน่วยแล้ว อันนี้ก็น้องรถยักเองนะคะ จากต้นสดๆ เลยค่ะ ยักได้ น้องรถยักได้ประมาณ 10 ปลายหน่วยนะ เอาให้น้องปานดาวสามหน่วย เอามาให้แม่บางก็สามหน่วย น้องรถก็เอามาเจ็ดหน่วย เอาให้หลานอีกสองหน่วย ก็เหลือห้าหน่วยนะ เดี๋ยวมาดูอันอื่นต่อนะ นี่นะคะทุกคน อันนี้ก็เครื่องที่น้องรถเอามาแต่ล้องชาน เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะทุกคน ดูอันไหนก่อนดี ดูตัวนี้ก่อน <laughs> ตัวนี้ก็คือปลาร้านั่นเองค่ะ ปลาแดกเนาะ อันนี้ก็คือพ่อคดทำให้น้องรถนะคะ น่ารักมากเลยคุณพ่อเนี่ย เพิ่นเฮ็ดปลาแดกให้เนาะ แล้วก็ที่ชาวบ้านช่วงหนึ่งฝนตกที่น้ำท่วมนาเนาะ คือปลาขึ้นเขาจะเอามาขายให้ ก็เลยว่าพากันเฮ็ดปลาแดกเนาะ พ่อก็แบ่งให้น้องรถเยอะอยู่นะนี่ ก็ยังไม่ได้เป็นกินนะ ประมาณ 6-7 เดือนถึงจะเอามาทำอาหารได้ คุณพ่อน่ารักมากค่ะ แล้วอันนี้ก็เป็นอะไรอะ ส้มหน่อนั่นเองค่ะทุกคน อันนี้ก็คือส้มหน่อที่น้องรถทำไว้เยอะๆนั่นนะคะ ก็ทำสองครั้ง เดี๋ยววันหลังจะมาเปิดให้ดูนะว่ามันเป็นยังไงทางในอ่ะ ก็คือมันเป็นกินแล้วนะ ทำแค่วันเดียวก็เป็นกินแล้ว อันนี้ก็เป็นครั้งที่สองน้องรถทำนะ เมื่อวานก็เอาให้พี่ชายด้วย อันนี้ก็เป็นใบเตยที่เอามาจากเฮือนพ่อตู้ครับ อันนี้ก็คือมะเขือ มะเขือแล้วก็มะพริก ที่น้องรถไปเก็บไว้กลางคืนเมื่อก่อนนะคะ เพราะว่าเมื่อกลางวันน่ะน้องรถยุ่งมากเลย แบบไม่มีเวลาพักผ่อน น้องรถก็เลยว่าไต้โคมไปเก็บเลยนะ อันนี้ก็เป็นมะพริกแล้วก็มะเขือ สามอย่างแล้วนะคะ ปลาแดก มะพริก มะเขือ แล้วก็ส้มหน่อที่น้องรถทำเองนะตัวนี้ ตัวที่สี่ก็คือปลาแห้งนั่นเอง ปลาแห้งที่น้องรถทำเอง อันนี้ก็ทำเองนะคะ ก็ทำเยอะอยู่นะ ก็ 6-7 โลนะ ก็แบ่งให้แม่บางด้วย แล้วก็แบ่งมาให้น้องรถกิน แล้วก็แบ่งไปให้คุณแม่พี่ใหญ่เขาที่สาละวัน น้องรถก็ฝากไปเมื่อวานนี้แล้วนะคะ ฝากไปก็มีส้มหน่อ แล้วก็มีปลาแห้ง อันนี้ก็แบ่งมาไว้กินนะ ตัวนี้จะเป็นอะไร อ๋อ ตัวนี้เป็นหอยนะคะ อันนี้เป็นหอยนาเนาะทุกคน อันนี้เป็นหอยนานี่ หอยนาค่ะตัวนี้ อันนี้ก็เป็นหอยนาเนาะ ส่วนอันนี้ก็เป็นปลากดนั่นเองค่ะทุกคน ที่น้องรถซื้ออยู่ตลาดเนาะ ตัวนี้ซื้อประมาณโลหนึ่ง โลหนึ่ง 38,000 เนาะ ตัวนี้น้องรถก็ทำอาหารไปแล้วครั้งหนึ่งนะ อันนี้ก็เหลือ ส่วนตัวนี้ก็เป็ดนะคะทุกคน เป็นเป็ดที่น้องรถคั่วมาแล้วนะคะ เอามาไว้ทำอาหารอยู่ที่เวียงจันทน์นะ เพราะว่าน้องรถไม่อยากซื้ออยู่ที่เวียงจันทน์นะ เพราะว่ามันไม่สดค่ะทุกคน ไม่รู้ว่าเขาจะฆ่าเมื่อไหร่นะ อันนี้ก็เป็นอันเป็ดเนาะ ที่น้องรถไปเอาอยู่เฮือนแม่น้องบอลมาคั่วโตหนึ่งนะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นไก่ ไก่ของแม่บาง น้องรถก็คั่วมาด้วยค่ะ เอามาไว้ทำอาหาร อันนี้ก็เครื่องที่น้องรถเอามานะ จะมีไก่ มีปลา มีเป็ด มีห่อส้ม แล้วก็มีปลาแดก หมากพริก แล้วก็ปลาแห้งค่ะ แล้วก็หอย มีสิ่งหนึ่งที่น้องรถลืมเอามาก็คือหน่อ น้องรถว่าสิไปขุดเอาหน่อ เอาหน่อที่ดิบๆ ຫັ້นนะมาไว้แกงกินเนาะ แต่ว่าน้องรถลืมเนาะ เพราะว่าກຽມຫຼາຍຢ່າງແຮງ ນ້ອງລົດກໍເມື່ອຍເນາະ ກໍເລີຍວ່າບໍ່ມີເວລາແບບໄປເອົາເລີຍເນາະ. ກໍຄືແບບເຮືອນນ້ອງລົດນະ ມີວຽກແບບປະຈຳເລີຍຄ່ະທຸກຄົນ ມັນກໍເລີຍວ່າຈະທຳອະໄລກໍແບບຄົນດຽວເນາະ ກຽມອະໄລມັນກໍແບບວ່າໄມ່ທັນຄ່ະທຸກຄົນ. ກໍກຽມມາໄດ້ແຄ່ນີ້ກໍເຍອະແລ້ວນະ. ແມ່ບາງບອກວ່າ ໂອ້ ກຸ້ມອີກເປັນດົນເນາະ ກຸ້ມອີກດົນ ຄືຊິບໍ່ໄດ້ໄປຕະຫຼາດເນາະ. ກໍແມ່ນເນາະທຸກຄົນ ນ້ອງລົດບໍ່ຢາກໄປຕະຫຼາດເນາະ ເພາະຊ່ວງນີ້ກໍເປັນຊ່ວງລະບາດຂອງໂຄວິດເນາະ. ນ້ອງລົດກໍວ່າບໍ່ຢາກໄປໃສ ກໍຄືຈະທຳລາຍງານ ຫຼືວ່າບົດວິໄຈ ຂຽນບົດຢູ່ເຮືອນນີ້ແລ້ວເນາະ. ຖ້າແລ້ວລະນ້ອງລົດກໍຈະໄປສົ່ງອາຈານຢູ່ທີ່ໂຮງຮຽນນະຄະ ເພາະວ່າຊ່ວງນີ້ອາຈານກໍໄມ່ໄປໂຮງຮຽນນະ ອາຈານກໍຈະໃຫ້ເຮົາໄປປ່ອນໄວ້ທີ່ແບບເປັນລັອກຂອງອາຈານນະ ແລ້ວກໍຈະໄປປ່ອນໄວ້ ອາຈານເຂົາກໍຈະເອົາໄປສຳກວດໃຫ້ເຮົານະຄະທຸກຄົນ. ອັນນີ້ກໍເປັນເຄື່ອງທີ່ນ້ອງລົດກຽມມາໄວ້ກິນຢູ່ທີ່ວຽງຈັນເນາະ. ປາແດກນີ້ຖ້າອີກປະມານ 6-7 ເດືອນເຖິງຈະເປັນກິນນະ ເພາະວ່າເຮັດໃໝ່ມັນຍັງບໍ່ເປັນກິນເນາະ. ສ່ວນເປັດກັບໄກ່ນີ້ນ້ອງລົດກໍຈະເອົາໄວ້ແຕ່ງກິນນີ້ແຫຼະ ຍັງບໍ່ຮູ້ວ່າຊິເຮັດເມນູຫຍັງເນາະ. ແລ້ວກໍຈະມີຫອຍ ມີໜໍ່ສົ້ມ ອີ່ຫຍັງຫຼາຍໆຢ່າງເນາະ ເພາະວ່າຢູ່ບ້ານເຮົາຂອງກິນບໍ່ອຶດເນາະທຸກຄົນ ບໍ່ວ່າຈະເປັນປາ ເປັນຜັກ ອີ່ຫຍັງຫຼາຍໆຢ່າງເນາະ ແບບເຮົາຢາກກິນເຮົາກໍໄປເກັບແບບສົດໆໃໝ່ໆມາກິນເລີຍເນາະ. ອັນນີ້ກໍມາທີ່ວຽງຈັນລະ ອີ່ຫຍັງເຮົາກໍໄດ້ຊື້ ແລ້ວກໍແບບຂອງບໍ່ສົດ ບໍ່ສົດແດ່ ເຮົາກໍເລີຍວ່າແບບບໍ່ຢາກໄປຕະຫຼາດປານໃດເນາະ ດຽວຖ້າເຄື່ອງໝົດພຸ້ນແຫຼະເນາະ ຈຶ່ງຈະກັບໄປລ້ອງຊານອີກเนาะทุกคน ช่วงนี้ก็ติดตามน้องรถได้ที่อยู่ที่เวียงจันทน์นะคะ อาจจะอยู่เวียงจันทน์นานนานหน่อยนะช่วงนี้ เพราะว่าใกล้จะจบแล้ว ทุกคนก็ลุ้นไปกับน้องรถนะ เพราะว่าช่วงโควิดน่ะ ไม่รู้ว่าจะจบเมื่อไหร่นะคะ ทุกคนก็ลุ้นไปด้วยกันนะคะ ถ้าจบก็ดีไปนะคะทุกคน เพราะว่าพักโควิดมา 2 ปีแล้ว น้องรถกลัวไม่จบค่ะ ก็คืออาจารย์เขาจะว่าเนาะ ຖ້າແມ່ນໃຜຂຽນບົດແລ້ວก็สามารถขอป้องกันได้ ก็คืออย่างนี้ คือบทของน้องรถน่ะยังไม่ได้ <laughs> ก็คือไปพักโควิดอยู่ที่ล่องซาน น้องรถก็ไม่จับคอมมาทำวิจัยเลยค่ะทุกคน ตอนนี้ก็จะมาเร่งนะคะ <laughs> โอเคเด้อ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวน้องรถจะพาทุกคนไปดูทางนอกบ้านนะคะ ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่านะคะทุกคน
อันนี้ก็เป็นข้างนอกเรือนของน้องรถนะคะ ทุกคนก็อาจจะเคยเห็นบ้างแล้ว อู้ อันนั้นเป็นสวนผักของเรือนน้องรถนะคะ คือพี่ใหญ่เขาปลูกไว้ใส่กระถาง เดี๋ยววันหน้าน้องรถจะไปถ่ายให้ดูนะว่ามีอะไรบ้าง ก็เคยถ่ายไปครั้งหนึ่งแล้ว เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูอีกนะคะ อันนี้ก็ช่วงโควิดนะคะ คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นชีวิตประจำวันของน้องรถอยู่ที่เวียงจันทน์แล้วนะคะ ก็ไม่ได้ไปไหนนะคะ ກໍຄືຊິໄດ້ຢູ່ແຕ່ເຮືອນເນາະ ຊ່ວງນີ້ອາດຈະຂຽນບົດຢູ່ເຮືອນ ອາດຈະຂຽນບົດຢູ່ເຮືອນ ແລ້ວກະຖ້າຂຽນແລ້ວ ແລ້ວອາດຈະໄປສົ່ງອາຈານ ແລ້ວກະພຽງແຕ່ເທົ່ານັ້ນເນາະ ອາດຈະບໍ່ໄດ້ໄປໃສ ເພາະວ່າຊ່ວງນີ້ກໍຊ່ວງພະຍາດໂຄວິດເນາະທຸกคน ນ້ອງລົດອາດຈະໄດ້ພັກຜ່ອນຢູ່ເຮືອນ ແລ້ວກະຂຽນວິໄຈໄປນຳ ແລ້ວກະພຸ້ນແຫຼະເນາະ ຖ້າມີເวลาว่างมื้อใดພຸ້ນแหละ อาจจะได้กลับล่องซานอีกเทื่อนึงเนาะ ຊ່ວງນີ້ກະຕິດຕາມນ້ອງລົດຢູ່ທີ່ວຽงจันทน์ก่อนเด้อเนาะ ถ้ามีเวลาน้องรถก็จะกลับล่องซานอีกครั้งหนึ่งนะ เพราะว่าคิดถึงมากเลยค่ะทุกคน ทุกคนอาจจะฮู้เนาะ ถ้าน้องรถมีเวลามื้อใดน้องรถก็จะกลับล่องซานเนาะทุกคน ນ້ອງລົດບໍ່ຄ່ອຍຈະມັກຢູ່ວຽງເນາະ ເພາະວ່າກັບໄປຢູ່ນຳພໍ່ນຳແມ່ ແລ້ວແບບວ່າເຮັດວຽກຫັ້ນວຽກນີ້ ແລ້ວກະແບບວ່າໃຊ້ຊີວິດແບບບ້ານໆ ແບບຊົນນະບົດຫັ້ນນະທຸกคน ถึงแบบว่าเฮาสิเฮ็ดเวียกหนัก แต่ว่าเฮามีความสุขทางใจเนาะ ได้อยู่กับพ่อกับแม่แน่ แล้วก็ได้เฮ็ดเวียกช่วยพ่อแม่ เวียกหั้นเวียกนี้เนาะ เพราะว่าเฮือนน้องรถหั้นบ่มีผู้ชายเนาะ เพราะว่าพ่อกะเฒ่าแล้ว กะบ่มีผู้ใดช่วยเวียก แล้วกะบัดนี้อ้ายเขยกะไปอยู่สร้างครอบครัว แล้วเขาเจ้าก็ออกเฮือนไปเนาะ กะบ่มีไผอยู่ในเฮือนหั้น ส่วนน้องชายน้องรถก็ยังมาเฮียน ก็ยังบ่ทันได้จบเนาะ ก็มีแต่น้องลี่ มีแม่กับพ่อเนาะ เฮ็ดเวียกอยู่เฮือน บัดนี้ถ้าน้องรถกลับไป ລ້ອງຊານ ບາດນີ້ນ້ອງລົດກັບນ້ອງລີກໍຕ້ອງໄດ້ໄປຊ່ອຍວຽກຂອງພໍ່ເນາະ. ພໍ່ໄປເຮັດວຽກຫຍັງເຮົາກໍຈະໄປນຳເນາະ ເພາະວ່າບໍ່ຢາກໃຫ້ພໍ່ໄປຄົນດຽວ ເພາະວ່າເພິ່ນກໍເຖົ້າແລ້ວຫັ້ນນະ ແບບເຮົາກໍເປັນຫ່ວງເນາະ. ຖ້າແບບໄປໃສມາໃສ ແບບໄປເຮັດວຽກຫັ້ນເຮັດວຽກນີ້ ຕັດຫຍ້າໃຫ້ຄວາຍບໍ ປູກຢູກປູກຢາງ ອີ່ຫຍັງຫຼາຍໆຢ່າງເນາະ ເພາະວ່າເຮືອນນ້ອງລົດຫັ້ນເປັນແບບ ມັນມີວຽກຢູ່ຕະຫຼອດຫັ້ນນະທຸກຄົນ ກໍເລີຍວ່າຕ້ອງໄດ້ໄປຊ່ວຍພໍ່ເນາະ ເພາະວ່າແມ່ກະເຖົ້າແລ້ວ ແມ່ກໍໄປເຮັດບໍ່ໄດ້ ແມ່ກໍແບບເຈັບຫຼັງເຈັບແອວ ເພາະວ່າເພິ່ນຕຸ້ຍເນາະທຸກຄົນ ມັນກໍເລີຍວ່າເຮັດໃຫ້ເຈັບຫຼັງເຈັບແອວໄດ້ງ່າຍເນາະ. ກໍມີແຕ່ນ້ອງລົດກັບນ້ອງລີນີ້ແຫຼະທີ່ໄປເຮັດວຽກຫັ້ນວຽກນີ້ຊ່ອຍພໍ່ຊ່ອຍແມ່ເນາະທຸກຄົນ. ອັນນີ້ກໍເປັນເຫດຜົນທີ່ນ້ອງລົດບໍ່ຢາກຢູ່ວຽງຈັນ ຖ້າມີໂອກາດນ້ອງລົດກໍເລີຍວ່າຕ້ອງໄດ້ກັບໄປລ້ອງຊານ ແລ້ວກໍໄປເຮັດຫັ້ນເຮັດນີ້ຊ່ອຍພໍ່ຂອງຊ່ອຍແມ່ເນາະ. ແຕ່ວ່າຊິໃຫ້ນ້ອງລົດໄປຢູ່ເລີຍນີ້ກະໄປບໍ່ໄດ້ເນາະ ເພາະວ່ານ້ອງລົດກໍມີໜ້າທີ່ຮັບຜິດຊອບຢູ່ທີ່ວຽງຈັນເນາະ ຊຶ່ງນ້ອງລົດກໍຍັງຮຽນບໍ່ຈົບ ນ້ອງລົດກໍຕ້ອງໄດ້ກັບມາ ກັບມາແລ້ວກະຕ້ອງໄດ້ເຮັດໜ້າທີ່ໂຕນີ້ໃຫ້ມັນສຳເລັດແລ້ວລະ ຕໍ່ໜ້າໄປຖ້າຮຽນຈົບແລ້ວກໍຈຶ່ງມາຄິດກັນໃໝ່ເນາະ ວ່ານ້ອງລົດຈະເຮັດອີ່ຫຍັງຕໍ່ໄປເນາະທຸກຄົນ. อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็มาถ่ายให้ทุกคนดู จะมาแจ้งทุกคนว่าน้องรถได้กลับมาที่เวียงจันทน์แล้วนะคะ ก็คือมีอะไรบ้างที่เกียมมากินอยู่ที่เวียงจันทน์นะคะทุกคน ก็คือที่น้องรถถ่ายให้ดูนั่นแหละ ก็มีหลายๆอย่างนะคะ มีทั้งมะพร้าว ปลาแห้ง แล้วก็มีหอย มีเป็ด มีไก่ มีหมากพริก มีหน่อส้ม มีปลาแดก อะไรหลายๆอย่างค่ะ ก็คืออยู่ที่บ้านเราเนาะ มันก็มีอาหารเยอะแยะมากมาย ก็คือน้องรถลืมสิ่งหนึ่ง ก็คือลืมเอาหน่อนะคะทุกคน <laughs> ว่าจะเอามาแกงนะคะ แต่ว่าอยู่ที่ตลาดก็มีขายนะคะ แต่ก็ไม่อร่อยเท่าที่เอามาแต่บ้านเรา แบบหักมาแบบใหม่ๆสดๆนะคะทุกคน ก็คลิปนี้น้องรถต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ยังไงก็ฝากพี่ๆติดตาม ถ้าชมคลิปนี้แล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์ แล้วก็กดกระดิ่ง กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องรถทำคลิปออกมาใหม่ๆให้พี่ๆดูเรื่อยๆนะคะทุกคน ยังไงก็ไปติดตามช่องน้องหลี่สาวลาวล่องซานด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนพี่น้องทำคลิปมาเรื่อยๆนะคะทุกคน คลิปนี้น้องรถก็ขออนุญาตพูดไทยนิดนึงนะคะทุกคน ยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย.